แม่มโนลาระวังนะลูกอย่าไปรำใกล้ไฟนะมันอันตรายลูก โล่งอกนะคะ ลูกไม่เป็นอะไร
ความฝัน เลื่อนลอย ตั้งตา และคอย หาจันทร์ อีกดวง ธรรมชาติ คอยห่วง รอยเราลวง ตัวเอง
อืม นั่นใครคะ
คนเขามาหาพ่อน่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น อีฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนอาของอีฉันเหมือนกัน แต่ทำไม อีฉันไม่รู้จักคุณอาเลยคะ
ฉันอยู่หัวเมืองนะเพิ่งเข้ามา แต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้วนะ
เมื่อไหร่คะ ทำไมอีฉันจำไม่ได้ อีฉันเป็นคนที่จำแม่นนัก
หล่อนยังจะจำฉันไม่ได้เลย เมื่อฉันเห็นหล่อนครั้งก่อน อายุหล่อนได้เพียงแค่สองปีเท่านั้นเอง
แหม ถ้าอย่างนั้น คุณคงรู้จักแม่อีฉันละสิคะ
ฉันรู้จักแม่หล่อนดีเลยล่ะ
ถ้าอย่างนั้น อีฉันก็ยิ่งดีใจมากขึ้นที่ได้พบคุณ แล้ว